สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ขับรถมาแล้วลูกสาวมองเห็นเต่าตัวเนี้ยหมอบอยู่ขอบถนน หมอบอยู่ขอบถนนฝั่งนั้นนะคะ หมอบในท่าที่ว่ามือสองข้างเนี่ยอยู่บนขอบถนน ก็เลยบอกให้ลูกจอด พอมาดูแล้ว คิดว่าเขาคงอยากข้ามถนน บังเอิญมีผู้ชายคนนึงเขามาจอดรถ แล้วเขาก็เขาก็ถามว่าเต่าจะข้ามถนนใช่ไหมเขาถามพวกเรา พวกเราก็คิดว่าเต่าอยากข้ามถนนค่ะเขาอุตส่าห์อุ้ม แต่ต้องอุ้มต้องจับตรงตรงนี้นะคะ ค่ะ พอเอามาวาง แทนที่เขาจะคือวางหันหน้าไปทางนั้นเนี่ยเขากลับม้วนตัวกลับค่ะ อายุมากแล้วนะเนี่ย เออ ไม่กลัวจ้า เออ ไม่กลัวนะ ไม่กลัวนะ เป็นเต่าหางยาวค่ะ อ๋อ เนี่ยค่ะ เป็นเต่าหางยาว นั่นน่ะ ตัวใหญ่ค่ะ แต่มองไม่เห็นหนองน้ำเลยค่ะ ดูจากดู ดูจากข้างหลังเขาเนี่ย ดูจากข้างหลังเขา มี เออมี มีนั่นอะที่อยู่ในน้ำนะคะ ยังเปียกๆอยู่เลย เนี่ย เต่าต้องไปที่น้ำนะ กลัวเขาเดินไปที่ถนนอีกค่ะ นี่เอามือจับ เอามือจับนะคะเนี่ยค่ะว่าไง ตาเขาฮะโอ้ตกใจเลยค่ะ หางยาว ว่าไง เต่าปลอดภัยนะจ๊ะปลอดภัยนะไหนลองอุ้ย หนัก ยกไม่ไหวหรอกค่ะ หนัก เออ หันกลับไป หันกลับไปนะเต่านะ น่าจะเป็นเต่าหางยาว ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเป็น Snapping Turtle ซึ่งถ้าเป็นเต่างับน่ะ น่าจะตัวใหญ่กระดองไม่น่าจะแป้นแบบนี้ อันนี้กระดองเขาแบน แล้วหางเขายาวอะค่ะ <laughs> ไง ถ้าเป็นเต่าหางยาวจริง เขาบอกว่าเต่าพันธุ์นี้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ <laughs> ตาเต่าเปียก ตาเต่าเปียกนะเขาไม่ดุนะ
หรือไม่ได้กินน้ำอ่ะ
เขาไม่ดุหิวน้ำใช่ไหม กินแอปเปิ้ลไหม โอ้ไม่กลัวหรอกจ้า ไม่กลัวนะหืมเล็บยาวมากเราอะเล็บยาวมาก นี่ค่ะ เอามือจับ เล็บยาวมากฮะเออปลอดภัยนะจ๋า เต่าหิวน้ำใช่ไหม นี่ค่ะจับจับเขา แต่ตาเขาเป็น ทำไมตาเขาเป็นแบบนั้น อะไรนะ นะนะพี่เต่าเรียกพี่เต่าเขาอาจจะอายุเกือบร้อยแล้วมั้งเนี่ยค่ะ <laughs> ให้จับหางสิเออหางน่ะ อืม เขาไม่ดุ เขาไม่ดุ คิดว่าเป็นเต่าหางยาว ที่เขาเรียก long tail turtle นะคะที่ว่าเต่าหางยาวนั้นเพราะว่าเต่าหางยาวไม่สามารถที่จะเอาหัว หดเข้าไปในกระดองได้ ถ้าเป็นเต่างับน่ะหลังเต่าจะไม่แบนแบบนี้หลังเต่าจะนูนๆโอ้ยดูหางเขาค่ะไหนดูหางจี เฮ้ยจับหาง <laughs> อืม อ่า โอ้ เต่าจ๋า ถ้ามีลังนะแต่ก็ไม่ได้ถ้ามีกล่อง จับใส่กล่องแล้วเอาไปปล่อยที่เซ็นทรัลพาร์คแต่ไม่ได้หรอก มีลูกเขา เต่าต้องปลอดภัยนะ พวกเราไม่รู้ว่าเต่าจะไปทางไหน ใช่ด้วยเต่าหางยาวละค่ะเนี่ย เพราะว่าปากแบบเนี้ย <laughs> นี่ แต่ตาเขา ไหนไหนดูข้างนี้ตาจะตาจะสีเหมือนข้างนั้นไหม อุ้ย โอ้ตาเขา นี่ตา ตัวใหญ่อะ ไม่ดุด้วย เต่าไม่ดุนะ เออไม่ดุ เออไม่ดุเลย <laughs> เขาไม่ดุค่ะ เต่ากินแอปเปิ้ลไหม เฮ้ยไม่ดุเลยอะ ทำไงดีนะ เป็นห่วงความปลอดภัยของเขาค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้ว มันใกล้จะมืดแล้วด้วยค่ะ เป็นเต่าหางยาวแน่ไม่ใช่ ไม่ใช่เต่างับ หางเหมือนไดโนเสาร์ <laughs> เต่าจ๋า เนี่ย เต่า โอ้ดูหางไหนดูหางที่เนี่ยค่ะ
แม่ก็ปล่อยให้เขาอยู่เฉยๆแล้วดูว่าเขาทางไหน
จะ ไหนจะลองดูว่าเขาจะไปทางไหนนะคะ นี่ ไหนจะอยู่เฉยๆ ดูกันว่าเขาจะไปทางไหนนะคะ
ลองลุกออกไปเลย
ป้าค่ะ เดี๋ยวจะจะเดินออกไป เขาหันหน้ามาที่ถนน เขาหันหน้ามาที่ถนนเดี๋ยวจะข้ามถนนไป ไปทางนั้น จะข้ามไปทางนั้นแล้วก็จะคอยดูว่าเขาจะ ไปยังไงนะคะ เต่าจ๋าเต่าปลอดภัยนะจ๊ะจะข้ามถนนเดี๋ยวจะให้ดูที่เขา ที่เขา เขาตอนมาเจอค่ะไหนล่ะ นี่ค่ะตรงนี้ นี่ เจอเขาอยู่ตรงนี้ แล้วผู้ชายคนนั้นก็ ก็ ยกเขาใช้คำว่ายกค่ะยกต่อกระดองเขาค่ะ ตอนท้ายเนี่ยไปวางที่นู่น พอวางแล้ว หันหัวไปทางฟากนู้นนะคะหันหัวไปฟากนู้นน่ะแต่เต่าหันกลับมาทางฟากนี้อีก ก็เลยไม่รู้ว่าเต่า อยากข้ามถนนหรือว่า หรือว่ายังไง เป็นห่วงค่ะ ไม่มีน้ำนะพยายามมอง ไม่รู้เขาเดินมาจากตรงไหนตรงนี้มันไม่มีน้ำค่ะ ฟากนั้นก็ไม่มีน้ำ ไหนไหนลองไปดูสิ ลองไปดู เขา เขายัง โถ ยังหันหน้าอยู่ทางนี้อยู่เลยเต่าจ๋า เต่าจะมาทางนี้เหรอจ๊ะ เต่าจะมาทางนี้เหรอ ฮะ ไหน เต่าปลอดภัยนะจ๊ะข้ามถนนนะไปหาครอบครัวเต่านะจ๊ะ